สำหรับใครที่กำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า และ FIFA สิบหก พร้อมกับ ไอ ดี FIFA Online สาม ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม ติดต่อได้ที่เพจ FIFA Ultimate Spoonie Thailand ได้เลย สะดวกรวดเร็วทันใจ แว้งกว่ายานอพอลโล ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยครับ
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel GodGI FIFATV อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาเปิดการ์ดนะครับแลก Shell กี่บาทก็ได้ครับผมอ่าได้รับไอเทมดังกล่าวนะครับผมผมสุ่มมาได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็มี top สามสิบครับปีบวกสองบวกห้าอ่าค่อนข้างรีเลยนะไอเทมนี้แล้วก็อ่า top ร้อยผมครับปีแล้วก็ลุ้น World World Best ด้วยแล้วก็เงินอีกหนึ่ง M อ่าก็ถือว่าอยู่ในกลางๆนะไม่ถือว่าดีจนเกินไปผมเห็นบางคนแม่งได้ top สามสิบ ยู ซี แอล ก็มีครับ top สามสิบบอลโลกก็มีครับบางคนได้ top สิบก็มีครับผมไม่ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับโอเคครับไปดูการเปิดการ์ดในเกมกันเลยไป มาครับผมเข้ามาในเกมแล้วก็จะได้มาแล้วครับผมสองอย่างครับไอ้สามอย่างข้างหลังเป็นโบนัสแถมโบนัสแถมนะครับผมโอเคครับเนี่ยครับได้มาก็เงินอีกหนึ่ง M นะครับผมโอเค มา เริ่มกันเลยดีกว่ามาที่อ่า อะไรก่อนดีเอา top ร้อยก่อนแล้วกันครับ top ร้อยครับปรีนะครับผม ไม่หวังมากครับขอสักโดเอ็กไอ โคตรเวอร์ครับผมโอเคครับมา โอ้ โอ้สามหมื่น คันพุงเลย คันพุงเลยครับ แม่งไม่เป็นไรครับโอเคครับผมมาใหม่เริ่มกันใหม่ดีกว่าครับ top สามสิบครับปีบวกสองบวกห้านะครับผมโอเคครับเปิดเงินล้านแก้เคล็ดก่อนดีกว่าครับแก้เคล็ดต้องใช้ยาหม่องหรือเปล่า โคตรแปลกครับผมโอเคขออภัยที่มีแปลกนิดนึง <laughs> โอเคครับผมมาเปิด top สามสิบครับปีบวกสองบวกห้าผมหวังสูงนะ จี เอ็ม กูหวังสูงนะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะกูหวังสูงโอเคครับมุมขวานี่กันนะครับ โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโถ ไอ้เหี้ย กูเห็นแสงกูนึกว่า แม่งเอ้ย เห็นแสงครับผมนึกว่าจะแบบ อ่าพวกเหยินพวกเหยินศูนย์เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมเห็นแสงมาก็ใจชื้นแล้วพอมาดูตัวแล้วก็ใจตกเหมือนเดิมครับ โคตรโคตรโคตรเหี้ยเลยสัตว์เด้อ โอเคมาเปิดโบนัสบ้างเหรอโบนัสแทร็กครับผมโอ้เหี้ยพอเลยครับเหี้ยพอเลยครับไม่เป็นไรครับ เกิดศูนย์แปดสองใบ อุ้ยหลอดก็มา <laughs> หลอดดุดนะไม่ใช่ครับหลอดเบนเนอร์เองครับคนนี้ห้ามล้อเล่นเลยนะครับผมอานุภาพร้ายแรงมากห้ามล้อเล่นเลยนะครับคนนี้ แอคเตอร์ก็มาครับผม แล้วก็สุดท้ายเป็นใครก็ไม่รู้ อ่า ก็ได้ประมาณประมาณนี้นะครับผมก็ก็เจ๋งหรือเปล่าก็ไม่เจ๋งนะครับผมก็ของฟรีครับของฟรีก็มีมีอะไรมีก็ เออของฟรีแหละเออครับผมอืม ก็ได้มาประมาณ สาม เอ็ม นะผมโอเคครับก็ไม่มีแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าครับสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ